สวัสดีจ้าอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ไปล้อใส่บาตรค่ะพี่น้อง ไปล้อใส่บาตร พระตีละครั้งแล้วลันละครั้งแล้วค่ะ มาบ้านย้ายทิพย์ก่อนค่ะพี่น้อง แต่ทุยได้ไปใส่บาตรบ่เนี่ย
บ่ เอาไปใส่แล้วไปเลย
อีหยังแน่ล่ะนะ
ไข่มดแดง ปลาซิวจะเอาใส่กัน แจ่วแมงดา ใส่ทุยกะหล่ำเด้
ครัวโบราณของตาทุยค่ะ
เออ
ข้างหมออีหยังนะตาทุย
หม้อต้มไข่ ต้มไข่แล้วจะห่อข้าวไปโรงพยาบาล
ไปไปโรงพยาบาล
กู
ไปเป็นหยัง
หมอนะ
หมอนัดมื้อเนี่ย
บ่วันที่ยี่สิบสี่
เอามาต้มไว้แต่หัวเฮิมแท้ มื้อนี้เขาก็วันที่ยี่สิบหนึ่ง
เน่าบ่เป็นดอกเด้อ
เอาบ่เป็นมันบ่แซ่บมันติดเปียกติดหยังไปซั่นตัว
ไข่ด้าน
โอ้
เขาซื้อไข่ด้านไม่กู อุ่น ก็จะไปกินแทนเขา ไม่เก็บบ่อยากเขา อืม แกงกะหล่ำแน่นไร อืม
ไปค่ะไปล้อใส่บาตรกัน ค่ะเอาเก้าอี้มาไว้ก่อน พ่อใหญ่เตือนใจเพิ่นทำความสะอาดค่ะ ทุกมื้อทุกมื้อยามมื้อเช้าเพิ่นขยันคักค่ะ เพิ่นก็เตรียมออกมารอแล้วใส่บาตรแล้ว
น้ำมันทอดปลาเนี่ยน้ำมัน น้ำมันหมู ไม่ทอดปลา
มีหลวงพ่ออยู่สองรูป ค่ะ หลวงพ่อจะมาทางนั้นค่ะ วัดอยู่ทางนี้ค่ะ วัดอยู่ทางตะวันออกหลวงพ่อก็จะอ้อมไปทางหนองแวงค่ะไปเส้นหนองแวง อ้อมไปเส้นหนองแวงแล้วก็เจียวมาค่ะ ทางตะวันตกค่ะพาบ้านมานี้ค่ะ บ้านน้อยๆค่ะพี่น้องบ้านร้อยกว่าหลังคาร้อยสี่สิบหลังคาค่ะ ร้อยสี่สิบหลังคาประมาณนี้แหละค่ะแต่กี้มีร้อยยี่สิบ ตอนนี้มีร้อยสี่สิบแล้วล่ะค่ะ นกจอกนกบิน ขี่ตะเวนกำลังขึ้นค่ะพี่น้อง ขี่ตะเวนกำลังขึ้น พากันนั่ง รอใส่บาตรเช้าพุธเฮาค่ะ ตื่นมายามมื้อเช้าก็พากันมารอใส่บาตรกันจังซี่แหละค่ะ วันพระก็ไปวัดค่ะ วันพระก็ไปวัด วันธรรมดาก็ใส่บาตรหน้าบ้านค่ะซุ้มเพิ่นไปวัดประจำก็มีค่ะ วันพระวันบ่พระเพิ่นก็ไปเบิดล่ะค่ะผู้เพิ่นมีเวลาเพิ่นไปประจำ อืม นก หนูยามมื้อเช้า บินออกจากหัง บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง บ้านแม่พรรณียามมื้อเช้า บ้านน้อยๆบ่มีคนพลุกพล่านปานใดค่ะบ่คือบ้านใหญ่เพิ่นเนาะ บ้านใหญ่ก็มีคนพลุกพล่านมีรถมีหยังหลายค่ะ ยังบ่ทันเห็นหลวงพ่อเลยค่ะ ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่ติดตามชมช่องแม่พรรณีพาชม ขอบคุณหลายๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ